คาถานารุโตะอบุจัมโบอบุจัมบะคาถานารุโตะอบุจัมโบอบุจัมบะมาค่ะคุณผู้ชมนะคะสายมาจองหน่อยละกันนะคะ เอฟ ซี คอมมานะคะก็จัดให้เลยทั้งจองหนึ่งจองสองนะจ๊ะคุณผู้ชมมานะคะวันนี้สาวถ้ำแข็งโป๊กเลยคุณผู้ชมนะคะเข้าฟรีไหมไม่เข้าเลยหน้าไลน์คอมโบเกมยังไม่ลงเลยคุณสี่คุณห้าปกติมันจะต้องไปสามร้อยสี่ร้อยนะคะคุณผู้ชมเมื่อวานได้ลงคลิปนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้น้ำจะจัดยูทคนดูให้ในวันพรุ่งนี้นะคะบอก
看看开牌了喽！
เอฟ ซี ไปแล้วนะคะคุณผู้ชมว่าจะจัดให้ดูในวันพรุ่งนี้ก็รอติดตามชมเกมกันได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะมาดุกดุยดุกดุยดุกดุยไอ้ดุกดุยมาหน่อยพี่มาจองสองคุณผู้ชมทุนห้าร้อยนะคะสายมาจงมาจองมาใจเกมไหนแตกจัดตามกันได้เลยนะคะคุณผู้ชมพรุ่งนี้ใครที่ยังอยากให้น้ำปั่นยูทให้นะคะก็จะมีประมาณ
五条，东园一点红，东园一点红，
สี่ถึงห้า คนแต่ถ้ายังทักมากันอยู่ในวันพรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกาเหมือนเดิมกติกาจะเปลี่ยนมาเป็นวันพรุ่งนี้วันที่สิบสองแทนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวน้ำปั่นให้เลยค่ะแตกไม่แตกก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะกระหลงปงกระหลงปงอักษรจีนหรือเปล่าโอ้โหพี่ชายมาจัดจวดดอกนี้มาก็จบแล้วจ้าโอ้เธอรุยปุ๋ยโอ้รุยโอ้ปุ๋ยกูกูลุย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 
二条，
มาติดมาอืม
五条，东园一点红，
จัดไปเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะเฮ้ไหลมา
五条，二条，
ขอตึงๆพี่ที่รักอื้อหืออักษรอักษรสีเขียวไม่ลงไม่จงไม่จ่ายนะคะโอมรักกุลกุลักกุลกุลักกุลกู
东园一点红，五条，
ห้าเหรียญห้าเหรียญลงมาโอ้โหสามเหรียญมาห้าเหรียญไม่ลงว่ะบ้าบอบ้าบอ
二条，
พุทโธธัมโมสังโฆโอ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 ้ยละนอนางเอ้ยนางออกไม่เข้าเลยว่ะคุณผู้ชมยิ่งร้องยิ่งแย่นะคะไม่ได้รู้สึกดีขึ้นมาเลยคุณผู้ชมค่ะ
五条，东园一点红，
<laughs> หกสิบล้านวันนี้ต้องเป็นของข้าหกสิบล้านอุ้ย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 ฟรีเกมแรกจากคุณผู้ชมค่ะฟรีเกมแรกจากคุณผู้ชมค่ะ จัดมาพี่ชาย จัดมาพี่บัวร้อย จัดมา จัดมาพี่บัวร้อยกลับมา comeback very good เออ ดูทรงละไม่ยักกระจาย สวยไหลไวสามตัว เออ มาอีกคุณผู้ชมไหลต่อ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม โอ้โหห้าเหรียญลงมา เฮ้ย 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 เออ เต็มข้อรอดเต็มแค่ขอตะแพงเออ ฟรีได้ฟรีมาปะละฟรีได้ฟรีมาปะละโอ้โห แตกแค่นี้ เบ็ดหน้าจะบ้าตาย โอ้โห กูละเสียดายคูณสิบจริงๆเลยคุณผู้ชมเอ้ย ทำไมไม่แตก ทำไมไม่มา มาดิ สี่เหลี่ยมลงมาสี่เหลี่ยม เออ มาอีกคุณผู้ชมไหลต่อ อืม จะมาอีกจักหน่อยก็ไม่ได้ เอ้ย เงียบจ้อย เงียบจ้อย เบ็ดห้าแตกสามเจ็ดเจ็ดไหวไหมเนี่ย <laughs> ทุนห้าร้อยนะคะ มาจองสองเพื่อนลูกรัก เพื่อนลูกรักไม่ใช่เพื่อนรักนะคะ เกมนี้สายมาจองไม่ได้เล่นนานแล้วนะคุณผู้ชม แตกยังไงให้รู้สึกดีเอาบางทีเราก็ไม่อินกับมาจองสักเท่าไหร่นะคะนับถึงไม่ค่อยลงคลิปแล้วก็เล่นเกมนี้ให้ดูกันเลยนะคะคุณผู้ชม เอามาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปเล่นรถไฟโยโยพี่รถโอ้ มาดิก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ตายแท้ กูเป็นภูมิแพ้ตายแท้ จะขอก็รีบขออย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นมันขึ้นราคาและค่าตัวนอ้องอับลอบลองเหมือนเดิม ไปคุณผู้ชมใส่เบ็ดต่อนะคะ เพิ่มเบ็ดกันไปเลยสิครับนะคะ ทุนมาห้าร้อย อยู่ยังไงให้ไหวนะครับ มาจองสองวันนี้ทุนห้าร้อย เอาแถวสองห้าเหรียญไม่ลงนะคะคุณผู้ชม มา วันนี้จัดแค่สองเกมนะคะ คุณผู้ชมยังไงฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้กัน โอ้ ไม่กอด โอ้ย มาว่ะมันหมาน มาแล้วนะคุณผู้ชมบวกห้าร้อยนะคะ คุณผู้ชมบวกที่ห้าร้อย โอ้โห เซ็งว่ะ
二条，
八万，
五条，
两倍
东园一点红，
三倍，
五条，
两倍，
二条，
三倍，
东园一点红，
两倍，
东园一点红，
两倍，
东园一点红，
เฮ้ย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  เฮ้ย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  เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เออเอาว่ะคอมโบเออคอมโบ โอ้มาจองสองทรงดูดีกว่าสาวทับเยอะเลยนะคะคุณผู้ชมยังมีทรงให้แบบได้ลุ้นได้เล่นบ้างนะคะคุณผู้ชมมาจัดต่อที่ bet นี้เลย bet นี้พี่หนูขอได้ไหม มา ไล่แล้วนะคุณผู้ชม bet ห้า bet สิบ bet ยี่สิบ เดี๋ยวมี bet ร้อยอะ วัดเลยไหมคุณผู้ชม bet ร้อยสิบหมุนเอาปะล่ะ <laughs> สู้ไปเถอะอีหนูอยากสู้ก็สู้คนเดียวไปเถอะลูกพี่ จัดมา จัดมาพี่บัวรอย ตารอยคอรักเวอร์ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะน้ำจะปั่น ยู เอฟ ซี ที่ยังค้างอยู่นะคะคุณผู้ชมนับเป็นวันพรุ่งนี้แทนนะคะมีประมาณห้า หก หกท่านนะคะคุณผู้ชมอาจจะมีนอกรอบอีกสำหรับคนที่ว่าทักมาในวันพรุ่งนี้อีกอาจจะมีก็ได้นะคะคุณผู้ชมสำหรับพี่ๆที่ยังคงตังอยู่ในยูทไอ้น้ำนะคะเดี๋ยวน้ำจะปั่นให้ขอโทษนะคะที่ผิดสัญญาสัญญากันอีกแล้วปกติจะทำทุกวันอาทิตย์นะคะและสัปดาห์อาทิตย์สัปดาห์หน้าวันอาทิตย์หน้าไม่พลาดแน่นอนนะคะคุณผู้ชม โอ้ยพอขึ้น bet ยี่สิบพี่ก็จะ กระจอกบอกแจงขึ้นไปแล้วล่ะ
五条，东园一点红，二条，
两倍，
五条，
三倍，
หุ่นแม่งเยอะจังวะ
五条，
两倍，
五条，
อะไรวะคุณผู้ชมเงียบกริบ
东园一点红，
โปโลเพเล่
二条，
โปโลเพเล่ โปโลเพเล่เหลือเกิน โอ้ยสวยติดดอกนี้
五条，
กูนะว่าโอ้ สามร้อยโอ้ยอักษรจีนแดง อักษรจีนแดงตัวเดียวเลยพี่ อักษรจีนแดงตัวเดียวเลยขอเข้าฟรีหน่อยมา ขออีกสักฟรีเป็นไรไปเมื่อกี้ bet ห้านะคะคุณผู้ชมมาค่ะ bet สามสิบใส่ต่อไม่รอแล้วนะเพื่อนขอบวกคนเดียวก่อนวันนี้ ตอนนี้เลิกบวกห้าร้อยนะคะคุณผู้ชมแต่ทุนเสาถ้ำพันสาม <laughs> เอาห้าร้อยแต่เสียพันสาม ก็ยังไหวอยู่นะคะคุณผู้ชมถ้าถามว่าไหวไหมก็ไหวแหละนะคะเสียไปพันสาม อ่านี่เป็นไงตอนเลิกตอนนี้ก็ขาดทุนห้าร้อย <laughs> โอ้เล่นให้ดูแล้วคุณผู้ชมไปให้สุด เผื่อเข้าอีกสักฟรี bet สามสิบแตกสักสี่ห้าพันน้ำถอนแล้วนะ ไม่อยู่แล้วจ้านะคะคุณผู้ชมถ้าแตกสี่ห้าพันวันนี้ก็ไม่อยู่แล้วจ้านะคะไปแล้วนะคะ ทุนห้าร้อยเองนะคะ ค่อยๆเล่นคุณผู้ชม แต่ระดับเล็กขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็จังหวะนี้คูณสามไหลโอ้โหติดเฉยเลยคุณผู้ชมไหลห้าเหรียญจัดไปคุณผู้ชมไหลต่อแถวสอง ไม่มีตัวเชื่อมนะคะช่องแรกค่ะสามเหรียญนะคะ อะไรวะ จะว่า บุญบาปนะสู ยัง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 ไงไปค่ะคุณผู้ชมวัดใจ bet ห้าสิบจัดไป พี่บัวลอย คนใจใจยังขอเข้าฟรีเถอะแม่ดอกเดียวที่รอคอยเข้าฟรีลงพุบเลย กุบกรับ มารับกุบกุบมารับกุบกุบแถวสองแถวสองโอ้โหแถวสองไม่มีตัวเชื่อม ช่องแรกก็ไม่มา วัดเลยนะคะคุณผู้ชมไปค่ะ bet ห้าสิบจัดไปเพื่อนๆทุนมาห้าร้อยนะคะอย่าไปหยองใจหนึ่งก็อยากอยู่ต่อใจหนึ่งก็ ต้องบอกว่า สิบหมุนอยากเล่น bet ร้อยมากเลยนะอยากวัดไปเลยแต่ว่าเอา bet ห้าสิบก่อนละกัน <laughs> เอา bet ห้าสิบก่อนละกันเพื่อจะเข้าฟรีเกมยังได้ลุ้นต่ออุ้ยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว อือหือขาดตัวเดียวขาดตัวเดียว เอาว่าคุณผู้ชม bet ห้าสิบติดฟรีเกมนะคะหกร้อยหกสิบสุดท้ายเนี่ยนะคะ ฟรีนี้จะเป็นยังไงเนาะมาจองสาวถ้าไม่แตกแต่มาจองขอให้มีทรงก็พอแล้วลูก ไหลมาเออได้อยู่เออ เออเอาว่าห้าห้าพันห้าพันพอเลยห้าพันพอถึงไหมห้าพันห้าพันถ้าไหว ห้าพันถ้าไหว โอ้โหห้าพันถ้าไหวห้าพันถ้าไหวฮะ <coughs>
五条
เออคุณผู้ชมอักษรจีนแดง โอ้ยคุณผู้ชมดอกนี้จังหวะนี้เออเจ็บไหมหกสิบไหมต่อไผ่เขียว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 โอ้ยไผ่เขียวไปไหนหมดลูกพี่ ขอไผ่เขียวตัวเดียว ขอไปเขียวตัวเดียว อุ้ยเสียดายว่าติดวายมาแล้วทั้งทีนะคะ โคตรเสียดายถ้าแบบว่าดอกเมื่อกี้ได้นะโคตรตะโกน สวยแบบตะโกน ได้ไหม เอายังได้อยู่คุณผู้ชมไหลต่อมาห้าพันดี ห้าพันดี โอ้โหสามหมุน ห้าพันห้าพันวันนี้ขอบวกสักสี่ห้าพัน ห้าพันห้าพัน ก็จอกบวกเจ๋งว่ะ
二条，
ไหลวายว่ะดอกนี้คูณหก
东园一点红，
เออเอาดิเออ
东园一点红。
ชิบ เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะโอ้ยดอกสุดท้ายหมุนสุดท้ายคุณผู้ชมเจ็ดพันหนึ่งเจ็ดพันสิบบาท ชิบ ทุนห้าร้อยบวกหมื่น <laughs> สาวถ้าไม่มามาจองมาเฉยนะคะคุณผู้ชม <laughs> เอาว่าสองเกมวันนี้ไหลหมื่นได้พอค่าข้าวค่ารถค่าน้ำมันนะคะคุณผู้ชมก็ว่ากันไปนะคะโอเคคุณผู้ชมในวันพรุ่งนี้น้ำปั่น ยู เอฟ ซี ดูนะคะเพราะว่าวันอาทิตย์น้ำได้ลงคลิปเลยไม่ได้เล่นเกมเลยนะคะขอโทษที่ผิดสัญญากันนะคะคุณผู้ชมในวันพรุ่งนี้สำหรับ เอฟ ซี ที่ยังคงค้างตังใน user อยู่ในน้ำจะจัดทุนให้จะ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 ปั่นยุทธให้นะคะคุณผู้ชมนะไปติดตามรับชมคลิปในวันพรุ่งนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย มาเฉย